สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกียรติชัย อินนอก ชื่อเล่นชื่อบิ๊กนะครับ อยู่ชั้นปีที่ สี่ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับผม คณะวิทยาการสารสนเทศ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เป็น สาขาที่เรียนเกี่ยวกับทางด้านการเขียนโปรแกรม ทางด้านการ เรียนรู้กระบวนการของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็มีทางเรื่องของ เอ ไอ ด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ศึกษาไป เกี่ยวกับเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งก็นำมาสู่การ ทำปริญญานิพนธ์นะครับ เกี่ยวกับ การทำการรีวิวโรงแรมนะครับ ด้วยโมเดลแบบ Transformers นะครับ โมเดลแบบ Transformer ก็เป็นโมเดล language model นะครับ ที่ได้รับการนิยมความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ ในปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ผมเนี่ยก็ได้นำโมเดลตัวนี้เนี่ยมาปรับใช้กับการวิเคราะห์ความรู้สึกของผู้ใช้งานโรงแรมจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ และ สร้างเป็นโมเดลขึ้นมาเพื่อ ให้ความรู้สึกหรือว่าทำนายความรู้สึกนะครับ ของบทความที่เกี่ยวกับการรีวิวโรงแรมขึ้นมานะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทำโปรเจกต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง สหกิจศึกษานะครับ อยู่ที่บริษัท Bay Computing นะครับ ในตำแหน่ง Full Stack Web Developer นะครับ เนื่องจากที่ ผมเนี่ยได้ศึกษาเกี่ยวกับ ตัวของ เอ ไอ มานะครับ พอสมควรนะครับ ผมก็อยากจะนำไปประยุกต์ใช้กับการทำเว็บกับการทำแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ จึงอยากที่จะสหกิจศึกษาไปแนวทางใหม่ๆ หรือว่าแนวทางที่ไม่ได้ศึกษามามากขนาดนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังสนุกกับงานเลยนะครับ เพราะว่าที่บริษัทเนี่ยก็ ให้ความต้อนรับเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นมิตรมากๆเลยครับ ก็ เกรดเฉลี่ยของผมนะครับ อยู่ที่ สามจุดเก้าห้า ครับ แล้วก็ผมก็เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมากนะครับ คือการทำกิจกรรมเนี่ยมันก็เป็นการ ทำให้เราเนี่ยรู้ว่า เราเนี่ยต้องมีช่วงผ่อนคลายนะครับ แล้วก็ในเวลาเรียนเราก็เรียนอย่างตั้งใจนะครับ ก็ ในกิจกรรมที่ผมชอบทำเนี่ยก็จะมีเป็นกิจกรรมในสาขานะครับ เช่นการอยู่กับน้องๆ ก็จะมีทั้ง การปรับพื้นฐานน้องๆนะครับ ก็คือไปสอนน้องๆนะครับ สอนทั้ง พื้นฐานนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาสู่ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่หนึ่งนะครับ หรือว่าหลังจากนั้น หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการที่น้องๆเนี่ยมาขอติวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นติวส่วนตัวติวแบบเป็นกลุ่ม นะครับ ก็จะเป็นตามรายวิชาไปนะครับ รายวิชาไหนที่น้องๆว่ายาก หรือว่าในรายวิชาไหนที่น้องๆไม่เข้าใจเนี่ย น้องๆก็จะมาติดต่อ แล้วผมก็จะไปศึกษาทบทวนนะครับ แล้วก็ไป นำไปสอนน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ความสุขของผมเนี่ยก็อยู่กับการที่ได้สอนน้องๆเนี่ยแหละครับ มันเป็นความสุขที่ผมได้เล่าอะไรที่ตัวเองเข้าใจเนี่ยให้คนอื่นฟัง มันก็ ทำให้แบบ แล้วมันก็เป็นการทบทวนเราไปในตัวด้วย เพราะว่าบางอย่างเนี่ยพื้นฐานก็จำเป็น หรือว่าบางอย่างเนี่ยมันก็สำคัญ แต่ว่ากว่าเราจะมาถึงปีสี่เนี่ยบางทีเราก็ลืมไปแล้วด้วยนะครับ การได้ไปสอนน้องๆปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยมันก็ทำให้ความรู้เนี่ยมันยังสดใหม่ขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ไปช่วยอาจารย์นะครับในการสอนน้องๆในรายวิชา นั่นก็คือ Teacher Assistant นั่นเองครับ แล้วก็ยังมีกิจกรรมที่ออกไปข้างนอกนะครับ เช่นกิจกรรม ซิโพซีนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับ การ ออกไปข้างนอกนะครับ ออกไปสู่โรงเรียนขนาดเล็กเพื่อที่จะพัฒนาโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับแต่งภูมิทัศน์ เช่นทาสีทำกำแพงนะครับ หรือว่าจะเป็นการสร้างอะไรขึ้นมานะครับ หรือว่าจะเป็นการสอนความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย ให้กับเด็กนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมคอมพิวเตอร์ การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ หรือว่า จะเป็นการเขียนโปรแกรม หรือว่าพื้นฐานคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งผมก็ได้รับหน้าที่ในการ สอนนะครับ ในการสอนเด็กๆนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ ฟังมาจนถึงจุดนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ